สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เห็นหน้าผมแบบนี้ทุกวันอาทิตย์ แปดโมงครึ่งทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ก็จะเจอกับยอดเชฟไทยครับท่านผู้ชมครับ วันนี้พาท่านผู้ชมกลับมาในทุ่งนาของผมแล้วครับ ห่างหายกันไปนานนะครับ จากเรื่องโควิดนะครับ วันนี้ก็กลับมาที่บ้าน แล้วก็ผมมีข้าวที่ดำเอาไว้ตั้งแต่วันที่สองสิงหาครับ ตอนนี้ออกรวงแล้ว เดี๋ยวค่อยตามมาดูนะครับว่าเราจะเกี่ยวข้าวกันในช่วงเดือนไหนครับ อัปเดตอีกรอบหนึ่งครับ แต่ตอนนี้ผมมีสองเมนูดีๆมาฝากท่านผู้ชมครับ เมนูของสัปดาห์นี้เราเรียกว่าทานเล่นทำง่ายกินอร่อยครับท่านผู้ชมครับ เป็นอาหารที่ทานเล่นนะครับ แล้วก็ทำง่ายๆเลย แล้วก็อร่อยซะด้วย นั่นแหละครับ เมนูแรกเลยครับ ชิคเก้นนักเก็ตก็คือไก่บด เราทำเป็นชิ้นๆ แล้วก็ทอดเนี่ยนะครับ ส่วนเมนูที่สองครับ เป็นหมูสามชั้นคั่วเกลือครับท่านผู้ชมครับ ทั้งสองเมนูเนี่ยผมเชื่อว่าผมจะมีเทคนิคต่างๆให้ท่านผู้ชมได้ติดตามชมกันดูแน่นอนนะครับ แต่ตอนนี้ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเราไปพบกับเมนูแรกกันเลยครับ ชิคเก้นนักเก็ตเนี่ยจะไปพบกับเชฟชมพู่ครับ ที่ว่าห่างหายไปนาน แต่วันนี้จะมีความลับมาบอกท่านผู้ชมด้วยครับ เดี๋ยวไปพบกันเลยครับ เอาล่ะท่านผู้ชมครับ เชฟรับเชิญของเราไม่ได้เจอกันนานครับวันนี้โควิดคลายขึ้น เราก็มาที่บ้านเหมือนเดิมนี่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีท่านผู้ชมก่อนนะน้องชมพู่ครับ แล้วก็เทปนี้น่าจะเป็นเทปของรายการที่ที่ทำมาหลาย ๆ เทปเหมือนกันนะ
ค่ะใช่
เพราะว่าชมพู่จะไปไหนนะ
ผู้จะไปอยู่ที่ประเทศกรีนแลนด์ค่ะ
กรีนแลนด์ที่เขามี
แสงเหนือ
แสงเหนือ
ใช่
ใครก็ตามที่อยากจะไปดูแสงเหนือเดี๋ยวไว้ติดต่อชมพู่นะครับ มีอาหารอร่อยแสงเหนือสวยเลยนะที่กรีนแลนด์ แล้วก็ใช้เวลาเดินทางกี่วันนะ
ประมาณสามวันค่ะ
สามวัน โอ้โหสามวัน นี่ใครจะไปเนี่ยกรีนแลนด์ทั้งทีเนี่ยเดินทางสามกับสาม
ใช
อย่างน้อยเราต้องมีอีกสามอีกสี่ก็สิบได้อยู่นั่นสี่วัน
่ ไม่น่าพอ
พอไหม
<laughs> ไม่พอ
เออต้องอยู่สักเอ่อครึ่งเดือน
ใช่
นะต้องมีครึ่งเดือนหยุดนะโอเคเอาละวันนี้ทำอะไรเป็นเมนูที่ส่งท้าย
น่าจะไปสักครึ่งเดือนค่ะ วันนี้ทำชิคเก้นนักเก็ตค่ะ
โอ้ชิคเก้นนักเก็ตซึ่ง
ใช่
เรียกว่าเด็กๆ หรือว่าคนที่ทุกวัยนะต้องได้ได้ลองชิมกันบ้างแหละ
ทุกวัยนะ ใช่
เนอะมันมีอะไรบ้างอ่ะอธิบายเลย
ใช่ค่ะ ก็มีไก่บดนะคะไก่บดอันเนี้ยผู้ใส่ไก่อกกับไก่สะโพกทำไมถึงใส่ทั้งสองอย่างรวมกันเพราะว่าไก่เนื้ออกเนี่ยมันจะแห้งมากกว่าไก่เนื้อ
อืม อืม ติดสะโพกนะอ่า
เนื้อแดงใช่ค่ะเนื้อแดงเนี่ยมันจะมีไขมันแทรกอยู่ข้างในนั้นก็เลยใส่ผู้จะใส่อยู่ในอัตรา
มีไขมันแทรก อืม
เอ่ออกไก่เนี่ยร้อยกรัมแล้วก็สะโพกไก่เนี่ยสองร้อยกรัม
อ่ะหนึ่งต่อสอง
มากกว่าใช่หนึ่งต่อสอง
หนึ่งต่อสองอกหนึ่งสะโพกสองแต่ว่าใส่หนังไหม
ใช่ค่ะ ไม่ใส่ค่ะ
เอาหนังไม่เอาไม่ให้ดูหนัง
ไม่เอาหนังค่ะ ไม่ดูหนัง
นะโอเค <laughs> แต่หน้าอกกับสะโพก
ค่ะอกกับสะโพกค่ะ
นะแล้วทีนี้ส่วนผสมมันมีอะไรอีก
ส่วนผสมของเขาเนี่ยก็จะมี
อืม
garlic powder ค่ะกระเทียมผงกระเทียมป่นกระเทียมป่นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็เอากระเทียมเราเนี่ยแหละไปตากแห้งเอาไปป่นแล้วก็เก็บไว้ใช้ได้นานใช่
อืม แค่นั้น แต่เพราะว่าเขาต้องการให้ความชื้นของตัวกระเทียมหายไป
ใช่ค่ะ
เอาแต่ตัวผงที่เป็นตัวของกระเทียมแท้ๆเลยได้กลิ่นนะ
ใช่ใช่
โอเค
ถ้าเราเอากระเทียมสดไปหมักในเนี้ย
อืม
เวลาเราทอดเนี่ยชิคเก้นนักเก็ตเราอ่ะมันก็จะชื้นจากกระเทียมสด
โอ้พี่ว่านะมันจะกลายเป็นเออแหนม
<laughs> นี่ค่ะใช่เอาเลยใส่ใส่ผงคราวนี้เราก็จะมีเอ่อเกล็ดขนมปังนะคะ
<laughs> เออเอาเอาต่อ อ๋อ
เกล็ดขนมปังอันนี้ก็ไปป่นแล้วให้มัน
อันนี้มีสองแบบใช่ไหม
ใช่มีสองแบบ
มาจากตลาดบางทีมันเป็นอย่างนี้ก็มีนะแต่ถ้ามันใหญ่ๆอย่างนี้เรามีอยู่ที่บ้านเราก็ไปบดให้มันเล็กๆละเอียดอย่างนี้ตกลงใช้หยาบหรือใช้ละเอียด
ใช่ค่ะมี ใช่ ใช้ละเอียดค่ะ
ใช้ละเอียดอ่าใช้ละเอียดโอเค
ค่ะ
นี่เห็นอีกนี่อะไรเนี่ย
เสร็จแล้วเราก็มี คอร์นเฟลกค่ะคอร์นเฟลกที่พวกเราทานเป็นอาหารเช้าเนี่ยค่ะ
นะเมื่อกี้แอบกินไปแล้วกรอบกริบเลยแล้วเราทำไง
ถามว่าทำไมถึงเอามาใส่ด้วยเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะ มันมีอุดมไปด้วย สารอาหารธัญพืชใช่
ธัญพืช เป็นธัญพืชนะ
ในเนี้ยคือเขาก็เอาข้าวโอ๊ตข้าวบาเล่ข้าวโพดเขาเลยมีสารอาหารจากเมล็ดธัญพืชเยอะ
อืมอืมอืมเราใช้แทนได้
เราใช้แทนได้ถ้าบาง
แต่ตอนนี้ใช้ผสม
ใช้ผสมค่ะ
อืมเสร็จแล้วมี
เสร็จแล้วเราก็จะต่อด้วยแป้งค่ะอันนี้แป้งสาลีเอาไว้คลุกไก่ก่อน
แป้งไข่เกล็ดเนี้ยเหรอ
ใช่แป้งไข่เกล็ด
อ๋อโอเคโอเคอืม
ค่ะ แล้วก็มีพริกไทยมีเกลือที่จะต้องใส่ไปในแป้งใช่ค่ะแล้วก็มีไข่
ปรุงรสนะ
ไข่ไก่ทั้งฟองแล้วก็ผสมน้ำนิดหน่อยเพื่อให้เพื่อให้ไข่เนี่ย
อืม
มันไม่ข้นเกินไป
โอเคจะได้ชุบติด
ในการคลุก ใช่ค่ะแล้วก็จะมีน้ำมันทอดสำหรับทอดแล้วก็มี
<laughs> อืม
ketchup สำหรับทาน
แล้วเราปั้นเป็นรูปอะไร
เราก็จะปั้นเป็นรูปแล้วแต่เราเลยนะชอบแบบไหนแต่ว่าถ้าเป็นนักเก็ตธรรมดาเขาก็จะปั้นเป็นสี่เหลี่ยมหน่อยไม่
อันนี้ก็เป็นเป็นของสัญชาติอะไรเนี่ย
จริงๆแล้วมันเป็นของ snack ของคนอเมริกัน
อ๋อโอเคก็ของว่างของคนอเมริกันนะเบดกรัมเนี่ยท่านผู้เราอธิบายอีกทีซิผู้ท่านผู้ชมอาจจะต้องการอยากจะรู้บ้างก็ได้ว่าเวลาอยู่ในตลาดมันเก็บไว้ได้ยังไงเออ
ใช่ จริงๆแล้ว breadcrumb เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นมันคือของที่เราใช้แล้วเหลือกินอย่างฝรั่งเนี่ยวิถีชีวิตของเขาส่วนมากคือกินขนมปัง
อ่า
พอเหลือปุ๊บเนี่ยเขาก็จะไปตากให้แห้งแห้งแล้วก็มาบดพอมาบดแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แต่ถ้าเกิดเป็นแบบนี้คือตั้งใจที่จะทำคือบริษัทตั้งใจที่จะทำให้ออกมาเป็น
อ่า อืม สีขาวสายสวยเป็นเกล็ดสวยเท่ากั่นละเอียดหยาบแล้วแต่อ่าแต่เวลาใช้ไม่หมดเปิดแล้วใช้ไม่หมดก็เข้าตู้เย็นไว้ก็ได้นะ
อ่า ใช ใช่ ใช่
แต่อย่าให้โดนความชื้นมากให้แต่โดนความเย็นเฉยๆ
ค่ะ ใช่
นะแล้วก็เรื่องไก่อีกรอบนึงนี้เป็นยังไงนะ
เก็บไว้ได้ ไก่เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าไปซื้อตามตลาดก็อันนี้ของผู้เนี่ยบดเองถ้าไปซื้อตามตลาดไก่บดก็ได้เลยหรือได้ค่ะ
ได้ อืม ได้ไหม อืมอืม
หรือเราอยากจะใช้ไก่ เป็นชิ้นก็ได้ไม่ต้องบดเลยก็ได้
เอาก็ไม่ต้องบดเลย
อ่า
อกไก่ทั้งอก
ได้แล้วก็หั่นเป็นเต๋าแล้วก็คลุกวิธีอันนี้เหมือนกันทั้งหมด
อ่า ที่ร้านส่วนมากเวลาขายกันก็ต้องไก่บดอืม
แบบนี้ใช่เขาก็บดมาแล้ว
ข้อที่หนึ่งไก่บดคือต้นทุนถูก
ใช่
ใช่ไหม
ค่ะ
เราไม่รู้จากส่วนไหนมาก็ไม่รู้แต่เราสับเองแบบนี้เรารู้เรารู้ว่าเราใช้ส่วนไหนนะ
ใช่ ค่ะใช่เรารู้ ใช่
โอเคเรามาดูกันดีกว่าท่านผู้ชมครับว่าชิคเก้นนักเก็ตจะหน้าตาแบบไหนของชมพู่เนี่ย
ค่ะ
แล้วออกมาจะอร่อยยังไงผมรอชิมอยู่สักครู่ครับ เอาละมาอยู่ตรงนี้แล้วเรียบร้อยทุกอย่างครบหมดตรงนี้แล้วใช่ไหมชมพู่ลุยเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ โอเค
ทำยังไง
เราก็จะเอาไก่ก่อนใส่ลงไปเลย
เฮ้ ไก่สับที่เรานั่นที่เราสับไว้
ก็ ใส่กระเทียมใช่ ผงกระเทียมค่ะเดี๋ยวเราจะใส่ไปทุกๆส่วนนะผงกระเทียม
แค่นั้นเหรอ ใส่ไปทุกๆส่วนคือนี่พริกไทยใช่ไหม
คือเดี๋ยวใช่ค่ะใส่พริกไทยใส่เกลือ
โอเค อืม
ปุ๊บ
เกลือ
ก็เคล้าให้เข้ากัน
แล้วไม่ต้องใส่ไข่ไปในนี้เหรอ
ไม่ใส่ค่ะ
ไม่ใส่เลย
ไม่ใส่
โอ้งั้นแสดงว่าต้องใช้น้ำมันเหมือนกันนะน้ำมันจากตัวไก่นะ
ใส่ทอดอย่างเดียว ใช่ค่ะ
อืม
เดี๋ยวเราใช้น้ำมันในการคลุกมือ
อ๋อปั้นปั้นอืม
ปั้น โอเค อันนี้ส่วนไก่เสร็จ
นวดให้เหนียว
ใช่นวดให้เหนียวสักพักหนึ่งเพราะตอนเราปั่นเนี่ยจริงๆแล้วตอนเราปั่นก็เหนียวแล้ว
เหนียวแล้ว อืมอันนี้นวดให้เข้ากันแล้วเหนียวหน่อย
ใช่
อ่า
นะ
ทำอะไรต่อทีนี้
เสร็จแล้วเราก็เอาแป
สบายเลย้มือสบายเลยมือไม่ทำอะไร
ง <laughs> แป้งสาลีค่ะใส่ไป
อ่าแป้งแป้งไข่
แป้งไข่กับเกล็ดอันนี้แป้งสาลีเราก็จะใส่ค่ะเกล็ดมีแล้ว
เกล็ดเกล็ดมีแล้วนะ อืมใส่อะไรอีก
เราก็ใส่พริกไทยหน่อยเดียวในแป้งใส่เกลือ
ในแป้ง
ปุ๊บแล้วก็ใส่ผงกระเทียมด้วย
ผงกระเทียมอีกแล้ว
ใช่
เอาไหม
แล้วก็ใส่ผงกระเทียมในนี้ด้วยค่ะชึด
นี่เนี่ย โอ้โห
เรียบร้อยเราก็คลุกรวมกัน
ไข่ละตอกกี่ลูก
ลูกเดียวพอค่ะ
ลูกเดียว นี่นะใส่นี่นะ
ค่ะใส่นั้นได้เลย อันนี้ก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน
มีไข่แล้วเราต้องใส่น้ำไหม
ใส่ค่ะ น้ำค่ะนิดนึง
ใส่ใส่ผงกระเทียมไหม
ไม่ใส่ค่ะ
ไม่ใส่นะ <laughs>
<laughs> อ่าเกรดค่ะเรียบร้อย
โอเค
โอเคอันนี้เราเสร็จแล้ว
โอ้ยเอากระทะทอดไข่เจียว
<laughs> เหมือนเลยแท็กซี่ โอเคค่ะคราวนี้ก็ ผู้ก็จะเอา
โอเค
น้ำมันแบ่งมานิดนึง พอเวลาเราปั้นเขาเนี่ยมันจะติดมือเรานิดนึงค่ะเราก็ใช้น้ำมันเป็นตัว
เคลือบนิ้วเราไว้
ค่ะ
อ่า
เดี๋ยวผู้ก็จะเคลือบไปเลยนะ
อ่า เอาไหม
เอานี้ก็เดี๋ยวพี่เทม
อ๋อไม่ไม่เคลือบอย่างนั้นเอาแป้งไข่เกล็ดแล้วกัน
เราก็ปั้นเป็นกลมก่อนก็ได้ค่ะเสร็จแล้วก็แผ่แผ่เหมือนทอดมันเลยนะจริงๆใช่เนี่ยอย่างเงี้ยตุ๊ด
เหรอ
แต่ถ้าเกิดบางคนเนี่ยคิดว่ามันพอเวลาปั้นตอนนี้แล้วอ่ะมันรู้สึกยากอ่ะก็เชฟทำเป็นรูปๆเขาไว้ก่อนแล้วเข้าตู้เย็นแป๊บหนึ่งค่ะเพื่อให้มันเซ็ตตัว
อืมเอาแบบไหนเอากลมไหม
ต่อกันต่อกัน กลมก็ได้ค่ะ
โอ้โหนี่กลมปิ้งเลยเนี่ย
อืม
อื
ก็แล้วแต่ไซส์เลยชอบแบบไหน
ม นะ ปลาน่าจะได้ไหม
ปลาน่าจะได้ค่ะแต่ว่าต้องปั่นกับเกลือหน่อยเพื่อให้มันเหนียว
อืม อันนี้เลยนะอันนี้เลยนะ
คล้ายๆกับทำทอดมัน ค่ะ
อ่าเดี๋ยวรอหน่อยรอแป๊บก็ได้
อ่าได้
เอาละปั้นเกือบจะหมดแล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวเราก็ใส่ไข่
เดี๋ยวเราก็ไข่แล้วก็เกล็ด
แล้วก็เกล็ดขนมปัง
ใช่
อ่ะ เดี๋ยวชมพู่ใส่เดี๋ยวพี่ใส่นี้ให้ใส่ไข่ให้
เราก็คลุกไปเลยค่ะ ถ้าบางคนชอบ
หืม ชอบอะไร
กรอบมากก็คลุกสองรอบ
แป้งไข่เกล็ดอีกรอบ
แป้งไข่เกล็ดอีกรอบค่ะ
อ๋อเริ่มหนึ่งใหม่เลย
เริ่มหนึ่งใหม่เลยถ้าเกิดชอบกรอบเยอะๆ
อืมเป็นสองรอบ
ใช่
อืม
อ้าว เราลืมหนึ่งอย่างนะคะ
ลืมอะไรเอาใส่ไปลืมก็ใส่ไปตอนเนี้ย มาเลยใส่
ต้อง
อ่า
คอนเฟลกไง
คอนเฟลกก็ห้าตัวแรกไม่มีคอนเฟลกอ้าว
โอ้ อ้าว
เดี๋ยวเราก็มาดูกันว่าไอ้ห้าตัวหลังหกตัวหลังนี่มันมีแล้วเป็นไงเอ๊ะทำไมลืมอ่ะ
อ้า
เออ
ว
ท่านผู้ชมยังลืมนี้ไม่ได้นะ
ไม่ได้ค่ะ ว่าเอ๊ะทำไมสี
โอ้โหแต่สีมันก็ดีขึ้นนะ
ค่ะ
อืมก็ดีละมีตัวที่มันไม่ใส่กับตัวที่ใส่
ค่ะ
จะได้ compare กันได้เปิดไฟไหมรอเลยนะ
ค่ะ รอได้เลยค่ะ
แล้วเราใช้อุณหภูมิน้ำมันเท่าไหร่นะ
ประมาณร้อยหกสิบองศาค่ะ
อืมร้อยหกสิบไปเรื่อยๆนะเพราะมันชิ้นมัน
ค่ะไปเรื่อยๆ
พี่ปั้นหนาหน่อยนะ
ใช่
เราก็อยากจะให้มันมีเนื้อหนังหน่อย
ค่ะ จริงๆสูตรแบบนี้ถ้าเกิดใคร
อืม
ใครไม่อยากที่จะทานน้ำมันเยอะ ก็เอาเข้าไปอบได้นะคะ
อ๋ออบได้ด้วยเหรอ
ใช่
อบไฟเท่าไหร่
อบไฟอยู่ที่ประมาณร้อยเจ็ดสิบองศาประมาณนี้ค่ะ
เออเหรอ
อบประมาณสักยี่สิบนาที สิบห้าถึงยี่สิบนาทีค่ะ
ก็จะได้ไก่ที่มันเป็นสี
สีเหลืองกรอบเหมือนกันเลย แต่ไม่มีน้ำมันแค่นั้นเอง
อืม
โรยนี้เข้าไปนิดนึงค่ะ
เลยอีก
เพราะว่าความชื้นของเขาเนี่ยก็จะออกมาเรื่อยๆ ระหว่างที่เราคอยน้ำมัน
อืม อืม
ร้อนเนี่ย
อาจจะชื้นอืมอืม
ความชื้นเนี่ยมันจะขึ้นมาอีก เราก็โรยไว้เพื่อให้เขาดูด
ใช่ โอเค นึกว่าโรยผงกระเทียมอีก
<laughs> ใช่ค่ะ
ไม่ใช่นะ
ชอบกระเทียมนะ
อ่าโอเคโอเค น้ำมันร้อนแล้ว
ค่ะ ก็ใส่เลย
อ่า เห็นฟองน้ำมันก็รู้เลยว่าพอดีฮะ
ค่ะ
มันฝีมือยังไงอย่างนั้นนะ
โอ้ professional อยู่แล้ว
ก็เวลาทอดไอ้ผงที่มันอยู่ข้างบนข้างบนก็เอาออกสักหน่อยก็ได้นะ
ได้ใช่
เพราะว่าเดี๋ยวมันไปไหม้อยู่ในน้ำมัน
ในน้ำมันค่ะ
อันนี้เป็นสูตรพี่ทำหรือชมพู่ทำ
สูตรชมพู่ทำค่ะแต่ทำไมพี่ทำคนนั้น
ลอง ลองครึ่งหนึ่งดิ
น้ำมันที่เราใช้เนี่ยเป็นน้ำมัน จะใช้น้ำมันปาล์มก็ได้นะคะ หรือว่าใช้น้ำมันรำข้าวก็ได้
อืมนั่น โอเคใส่สลัดสวยๆไว้รอจริงแล้วถ้าสมมุติว่าไอ้ลักษณะการทอดแบบนี้ถ้าเรามีความชื้นเยอะอยู่ข้างในตัวเนื้อเนี่ย
ค่ะ
เวลาเราทอดลงในน้ำมันน่ะน้ำมันก็จะไล่ความชื้นออกเพราะฉะนั้นไก่ถ้าสังเกตว่าเราไม่ซับให้ดีแล้วมีผสมน้ำลงไปเวลาทำแบบเนี้ย
ออกใช่ค่ะ
มันจะมีน้ำคลายตัวออกมาแล้วทำให้ไก่เนี่ยเป็นรูๆๆ
ค่ะ ใช
มีความชื้นของไก่ออกมาเนี่ยไม่ได้นะไม่ดีครับต้องทำให้ไก่เขาไม่มีความชื้นมากเท่าไหร่ยิ่งดีเหมือนเวลาเราทำทอดมัน
่
ถ้าเรามีความชื้นอยู่ข้างในเนื้อปลาเยอะเนี่ยเวลาทอดมันอาจจะมีฟองอากาศฟองน้ำออกมา
ออกมาเยอะ ใช
นะเวลาทอดก็จะจะจะอีกแบบหนึ่งเกิดขึ้นมาคือมีความชื้นเกิดขึ้นต้องมีทักษะเยอะหน่อยครับ
่
เอาเลยครับเรียบร้อย อ่ะกลับขึ้นกลับขึ้นโอ้สีเหลืองสวยมาก
โอ้ โอ้โห
เป็นยังไงอ่ะ
มัน
เหมือนเหรียญบาทเลย
มัน
อ่ะสลับน้ำมันหน่อย
แล้วเราก็ลงไปที่กระดาษซับมันค่ะ
ใช่
ลงจานเลยนะคะ
ลงเลยอย่าไปรออย่าไปรอลงอ้อมๆหน่อยไม่ให้สลัดล้ม
อ่า
นี่ให้ท่านผู้ชมดูนี่เลย อะไรนะ
ชิคเก้นนักเก็ตค่ะ
ชิคเก้นนักเก็ตท่านผู้ชมครับแต่ว่าท่านผู้ชมครับเวลาเราสุกเราจะเห็นว่าน้ำมันเนี่ยมันจะขับความชื้นออกมาเรื่อยๆเลยพอความชื้นมันเริ่มจะออกแสดงว่าข้างในเนี่ยสุกแล้วเราใช้ได้เลยเพราะว่าอย่าปล่อยไว้นานนะครับปล่อยไว้นานเดี๋ยวแป้งพวกนี้ก็จะหายกรอบกันเอาละเดี๋ยวเรามาชิมกันครับชิคเก้นนักเก็ต
ใช่ สุกแล้ว มันจะ ใช่ค่ะ
โอเค เสร็จแล้วท่านผู้ชมครับชิคเก้นนักเก็ต
ใช่เช็คใช่ชิคเก้นนักเก็ต
นะแล้วมีคนมาชิมด้วยคนมาช่วยชิมด้วยนี่ คีนาครับสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีเลย
สวัสดีสวยๆค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้โห นู่นนู่นกล้องอยู่นู่นก็เอาละชิมได้แล้วถึงเวลา
<laughs> มองกล้อง จิมจี้อร่อยไหม
ชิมยังไงทั้งชิ้นอย่างนี้ไหม เอาสิ จิ้มไหมไม่ต้องมั้ง ชิมเลย
มาของสูตรชิมมั่งจิ้มนิดนึงนะ
กินนะจิ้มได้ไหม
อืม
กงหยิบอย่างเงี้ย นี่ เหมาะสำหรับเด็กๆดีที่สุดเลยเพราะว่าไม่เผ็ด แล้วก็มีความกรอบข้างในนุ่มเคี้ยวง่ายเพราะว่าไม่ต้องกลัวว่าจะต้องฉีกเนื้อนะครับแล้วยิ่งฟันไม่ค่อยแข็งแรงมากเนี่ยกับอันนี้อร่อยเลยทีเดียวถึงบอกว่าเขาทำเป็นเป็น snack นะเป็นกินเล่นกันท่านผู้ชมครับถ้าสมมติไม่ชอบ
ใช่ค่ะ
ไม่ชอบไก่จะเปลี่ยนเป็นหมูก็ได้เปลี่ยนเป็นปลาก็ได้
คิดน้ำไม่ลง
แล้วก็เพิ่มรสชาติที่ต้องการคืออาจจะเพิ่มกระเทียมผงกระเทียมนะครับอาจจะเพิ่มเกลือหรือจะเพิ่มออริกาโนปาปริก้าได้หมดเลยครับแต่ step ก็คือว่าต้องเป็นแป้งไข่เกล็ดแบบนี้แล้วทอดในน้ำมันเอาละครับชินาชอบไหมคะ
ใช่ ค่ะ
อร่อยไหมคะพูดสิคะอร่อยเป็น อร่อยค่ะโอเคเอาละครับท่านผู้ชมครับก็ขอบคุณนี่เชฟชมพู่ซึ่งเทปนี้น่าจะเป็นเทปสุดท้ายของนะซีซั่น
<laughs> อร่อยค่ะ ค่ะ
อาจจะกลับมาเจอกันอีกสองปีสามปีข้างหน้าเนาะที่
ใช่ค่ะ
กรีนแลนด์แล้วถ้า อินสตาแกรมมีอะไรก็อัปเดตเอาละผมมีหนึ่งเมนูนะครับรอท่านผู้ชมอยู่ตอนนี้พักสักครู่ครับเดี๋ยวพบกัน
ค่ะ
บ๊ายบายกินนะ
สวัสดีค่ะ
เออ <laughs> ขอบคุณมากสวัสดี
สวัสดีค่ะ
<laughs>